วันนี้เราก็มาตัดอ้อยลำอีกเหมือนเดิม จริงๆแล้วตัดวันเว้นวันช่วงนี้ <coughs> แต่ไม่มีเวลาได้ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดู นี่อ้อยลำ ลำใหญ่มาก แต่ว่าพอดีตัดไกลก็เลยใส่ <coughs> ใส่เข้าไปเยอะ นี่ สิบลำนี่ ยี่สิบสามกิโล อ้อยคั้นน้ำสุพรรณห้าศูนย์ ก็คือเราจะมีอ้อยเป็นโซน บางคนชอบลำใหญ่ บางคนชอบลำลำเล็ก เพราะว่าถ้าใครที่อ่าคือข้อมูลจากลูกค้าก็คือใครที่ใช้เครื่องปอก เครื่องปอกที่แบบสอดเข้าไปเป็นลำ สอดเข้าไปเป็นลำ แล้วก็ผ่านออกไปประมาณนี้ เขาจะชอบลำกลางๆ ลำเล็กไม่เป็นไร ลำกลางไม่เป็นไร แต่ถ้าใหญ่เกินเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้ มันจะยาก แต่ว่าสำหรับคนที่แบบใช้มีดกีวีปอกมืออะไรประมาณนี้ เขาจะเนี่ยเขาจะชอบลำใหญ่ ๆ มัน มันปอกได้เร็วเนาะ มันเราเราเรานั่งแบบใช้แรง ใช้แรงที่แขนปอกอ่ะ มันจะ มันมันจะ ทำเวลาได้ดี ถ้าลำเล็กมันปอกยากปอกยาก มันก็เหนื่อย มันก็ไม่เสร็จ ไม่เสร็จง่าย เหนื่อย อันนี้ก็เหนื่อย ก็ ตัดช่วงนี้ตัดลำอ้อยก็วันเว้นวัน เป็นตัดช่วงบ่ายนะทุกคน ก็มีเหตุจำเป็นก็จะเป็นอ่า ก็ก็มีก็มีเช้าบ้าง เหมือนเหมือนอย่างวันนี้ก็เช้าอยู่ แต่แต่ก็สายๆ จริง ๆ แล้วเราก็จะสะดวกบ่าย แต่ถ้านอกจากวันไหนที่คิวงานคิวงานมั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 นจัดได้แบบนี้นะนี่ อ้อยยุงหลัง อ้อยสูงมาก นี่ ลำนี้คือถ้าถึงปลายอ่ะสี่ห้าเมตรเลยนะ ตัดมาแล้วมันก็จะเหลือ ประมาณสามเมตรนี่ประมาณสามเมตรนั้นนอนอยู่เนี่ย โอ้ยอยู่ข้างในอีกเยอะเลย โอเค ไม่ดูนี่สิบลำยี่สิบสามกิโลเดี๋ยวจะไป แบกจากนู่น ข้างในนู่นอีกหลายมัดเลย ก็คลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้แหละ บรรยากาศอ้อยลำใหญ่ๆสำหรับใครที่คือระบุได้เราเราก็มีเป็นโซนจนกว่า หรือไม่ก็ถ้าใครแบบถ้าลำใหญ่หมดนี้เราก็จะได้แจ้งว่าเออโซนลำใหญ่หมดแล้วนะอย่างเงี้ยเหลือลำประมาณนี้ประมาณนี้เราก็จะส่งภาพให้ลูกค้าดู ก็ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องแบบสีน้ำเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้เราก็จะมีเคลมนะทุกคนหรือใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วก็ถ้าเห็นผ่านคลิปนี้ เราซื้อไปสมมุติว่าซื้อไปแล้วไปไปเจอน้ำเปลี่ยนสีครั้งแรกเลย ให้แจ้งมาที่สวนนะ ไม่ต้องไปประกาศ ที่อื่นแล้วไม่ไม่ไม่ต้องไปชวนคนอื่นด่าอะไรประมาณนี้โดยที่ไม่ระบุตัวเนาะก็คือมีอะไรก็แก้ไขตามหน้างานไปก็คือถ้า น้ำอ้อยที่สวนเราถ้าเกิดมีเปลี่ยนสีเออมันอาจจะเพราะดินเพราะอะไรเพราะอะไรหลาย ๆ อย่างเพราะแก่เพราะอ้อยแก่อะไรเงี้ยบางบางงานมันสิบเอ็ดเดือนมันเริ่มออกดอก แต่ว่าเราก็จะเทสเรื่อยๆเทสน้ำอ้อยเราเรื่อยๆบางทีสิบสามเดือนมันก็ไม่ดอกถ้าถ้ามีน้ำนะมันจะเป็นช่วงอย่างเงี้ยช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูช่วงที่แบบน้ำแห้งเร็ว แบบฝนหมดน้ำแห้งเร็วเงี้ยอ้อยมันจะเปลี่ยนสีช่วงนี้แต่ถ้าโดนน้ำอีก แบบฝนตกอีกรอบสองรอบใส่แปลงนี้มันก็กลับไปสีสวยเหมือนเดิมอ่าธรรมชาติของอ้อยมันจะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นถ้าใครที่ เจอปัญหาที่ว่าเออน้ำเออซื้อจากเราไปแล้วน้ำอ้อยเปลี่ยนสี ก็ให้รีบติดต่อกลับมาเพื่อที่จะเคลมนะทุกคนว่าเรามีอ้อยหลายโซน เยอะอ้อยมีเยอะสี่สิบห้าสิบตันนู่นแหละ เปลี่ยนให้ได้ เปลี่ยนให้ได้ด้วยไม่มีปัญหาอะไร แต่ให้แจ้งกันเราก็แก้ไขไปด้วยกันเนาะ คนขายน้ำกับคนขายลำก็ต้องอยู่ด้วยกันไป ยาวๆจนกว่าอ้อยจะหมด อ่ามันจะได้คุยงานกันต่อเราใจดีทุกคนใจดีเหมือนที่ลูกค้าใจดีกับเราก็คือ อุดหนุนเราเราก็ support เต็มที่เพื่อที่จะให้อ่าได้งานที่มีคุณภาพที่สุดนะ ก็โอเค เดี๋ยวขอไปแบกอ้อยก่อน ก็แจ้งไว้นะตรงนี้ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ ก็มาช่วยกันแก้ไขถ้าเกิดน้ำอ้อยมีปัญหาอะไรก็ให้แจ้งกลับมาที่สวนได้เลย เดี๋ยวเราจะจัดการเคลมให้ว่าเออมันเท่าไหร่กี่มัดให้คัดไว้ว่ามันดำทุกมัดไหมน้ำเปลี่ยนสีนะที่บอก หรือบางอันสวยบางอันอ่า เสียอย่างนี้อันไหนเสียเดี๋ยวเราเคลมให้เลยนะ เราช่วยกันแก้ไข เพราะมันไม่มีอ่าเขาเรียกอะไรงานเกษตรเรา มันก็ควบคุมได้เท่านี้นะมันไม่ใช่งานแบบจากสร้างจากเครื่องจักรไม่ใช่ว่าเอ้ยสั่งผลิตออกมาตามลายผลิต ออกมาเป็นลำๆนี้เราปลูกเราแบบทั้งดินทั้งน้ำทั้งอากาศมันมีปัญหาทั้งนั้นนะ แต่เราก็พยายามรักษาคุณภาพนี่แหละถึงบอกว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราเคลมให้โอเค ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะ ใครที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าน้ำอ้อยคั้นน้ำนะที่เรามีนะสวนอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ มีอ้อยอีกเยอะนะ โอเคก็ติดต่อสอบถามมาได้ เดี๋ยวนู่น เริ่มมาแล้วข้างหลังมาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวขอไปแบกอ้อยก่อน บ๊ายบาย